สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BRR_GAMER ครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยครับผมในเกม RV Mode Carano นะ วันนี้ก็จะมาจัด combo ง่ายๆนะผม combo Fallen Sub Elf นะผม ติด1 ใน 4แบบง่ายๆนะ ไม่ต้องใช้พลังงานอะไรมากมายนะผมเปิด ได้เปิด skill เลยนะจากเอลนะครับ ตัวละครที่เราจะใช้ในวันนี้นะผม10ตัวก็จะมีนะผม sup
I am heaven's will.
เราจะลง เซฟิล่าดาซี่นะผมอลิสแอนเนตนะครับ
Mercy's only for the deserving.
เป็น 4ตัวนะผมเอลก็เทลกับคลิกซี่นะผม6ตัวครับ แล้วก็ เพต้ากับโอเมนนะผมเป็น8ตัวนะผมตัวที่9ก็เป็นเทนนะผม ส่วนตัวที่10ก็เลือกเอานะผมว่าอาจจะเป็นลิเลน่าหรือไม่ก็เป็นม้านะผมถ้ามีของนะผม ถ้าไม่มีของก็ลงลิเลน่าไปนะผม มาดูกันครับผม Fallen ซับ elf combo ง่ายๆนะวันนี้นะผมจะติด1 ใน 4ให้ไหมนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับขอบคุณทุกการรับชมครับผม เอมิลี่ ฟลอเรนติโน ไอเทมชิ้นแรกถือว่าใช้ได้เลยนะผมไกอานะครับ แรด2ดาว
Shall I compare thee to a summer's day?
จ่ายไปก่อนครับผมใช้เป็นนอร์แมนไปก่อนครับ น่าจะไหวอยู่นะผม3 รุม 1โอเค เอ็นเน็ต2ดาว อยากได้นะผม
Mercy's only for the deserving.
ล็อกไว้ก่อนครับ โอ้โหเขาลง4ตัวนะผม มีตัดเลือดซะด้วย เจอทีมแข็งแล้ว ตัดตัวหน่อย สู้ไม่ได้นะผม มีตัดเลือดเสยนะ ฟลอเรนติโนของเราไม่ได้ damage เลยนะ ไม่เป็นไรครับผม เจ็บไม่เยอะครับ เอ็นเน็ตก็อยากได้2ดาวนะผมขายเอมิลี่ไปครับ จะได้หาตัวใหม่มาลงนะผม มาลุ้นไอเทมชิ้นที่2นะผม โอ้โห my god Shield of Loss ไอเทมเริ่มจะไม่ค่อยดีแล้วนะผม หวานเจี๊ยบแล้วชิ้นที่2นะผม เอ็นเน็ตซื้อไว้นะผม เผื่ออาจจะทำ3ดาวนะผม
I will not be blown away.
เจอ Demigod นะผม แรงเบเกอร์2ชิ้น ฟลอเรนติโนโดนแล้ว ตัดตัวหน่อยได้ไหม โดนแทงตัวนะ แนวหนังรูดเอารูดเอาเลยนะผม เอาสร้อยไปครับผม เผื่อให้เทนกับเพต้าได้นะผม
Ah. Huh. Shall I compare thee to a summer's day?
แอนเน็ตมาเยอะจัดนะ
The thrill of battle.
ดาซี่ครับผม
The door to another dimension.
ดาซี่เราต้องใช้นะผม
The X-Man.
นอร์แมน เดมิกอสอีกแล้ว รอเดียวมีกระทาใบนะครับ เรนจิโน่ ติดใบนะครับผม เรนจิโน่ว่าไงครับหิวสวนนะครับ ได้หรือเปล่า แทง ตัวเลนมานะผมเอามาใช้ก่อนนะผม เร่งพลังงานนะผม อัพครับตัวไม่มี จัดตัวเลนมาช่วยก่อนนะผมเร่งพลังงานให้ทีมครับผม2เดเมกอสก็ช่วยให้ทีมได้ skill เร็วขึ้นนะผม เจอนอร์แมน โอ้โหฟอเรนติโน่2ดาวครับมีตัดเลือดจากรอเรียวซะด้วยนะผมบูมสติ๊ก พัฒนาอ้าวชนะได้หรือเปล่าครับ เจอรอเรียวรูนะผม ยืนไม่ไหวนะผมอุตส่าห์เก็บฟอเรนติโน่2ดาวได้นะครับ อลิสมาครับผม
Do you need a friend?
ลงไปก่อนนะผมดาซี่ครับ จ่ายไปก่อนนอร์แมนซับนะผมเดมิกอสช่วยครับ เจอเหมือนกันครับผมซับเดมิกอสนะผม ไอเทมเหมือนกันเลยนะครับแต่ว่าเขามีตัดเลือด เขาดีกว่าเรานิดนึงนะผม อ้าว ค้างเสยนะผมเมื่อกี้นะ อยู่ดีค้างครับผม จบไม่ได้แล้วนะผมเจอรอเรียวอีกแล้ว โอเคครับผมเจ็บไม่เยอะนะ ตัวไม่ออกครับผม
Feel alive.
ตัวเลนไม่ได้ใช้นะ ซื้อมาก1 บาทมาไว้สลับตัวนะผม เผื่อว่าดีแลกดาซี่ออกไวนะผม โอ้โหมีแต่นอร์แมนทั้งนั้นเลยนะผมนอร์แมนล้วนเลยนะ ลุ้นไอเทมกันครับผม โอ้ดาบคิแรงเบเกอร์นะผมยังดีนะผมที่ได้แรงเบเกอร์มานะ แม็กไม่ได้ใช้นะผมอ้าว
Face the seven incarnations.
คลิกซี่มานะผมคลิกซี่เราต้องใช้นะแล้วก็รอเทลครับผม
Achieve peace through My time to shine!
แรงเบเกอร์มาแล้ว ฟลอเรนติโนของเราจะได้เฉิดฉาย เจอ carry sup นะผม กระโดดไปแทงแล้วหลังได้หนึ่งตัวครับ แทงหนึ่งตัวเหลือ ไฮเตะนะผม แทง แรดว่าไงแรด ยกไปหนึ่งที จะเก็บได้ไหมนะผม 2-1ครับผม น่าจะไหวอยู่นะ2-1 2-1อ้าวเสมอหรือเปล่าเอ้ยโอ้โหจบไม่ได้ ซับฟ้าไปนะผม เราใช้เทนนะผมเราต้องมีซับฟ้าให้เทนได้ฟาดแบบรัวๆนะ
The thrill of battle.
ตัวไม่ออกครับผมคลิกซี่หนึ่งตัวครับ
Listen.
รอเทลมานะผม
I'm Krixi. I speak for the
This is Here comes the Axeman.
สลับแวนมาครับผม ทีมนี้ ยัง100แต้มอยู่นะฟรนติโน แทง ไม่ได้นะผมจบบ้านนี้ไม่ได้นะฟรนติโนเขา2ดาวนะครับ แล้วจบไม่ได้อีกแล้ว ตัวละครเขาแข็งจัดนะผมฟรนติโน2ดาว มีตัดเลือดซะด้วย เทลมาครับ
Universe.
อลิส
Who wants to play a game? I'm Chris.
I will see my destiny to the end.
เราได้เอลมาแล้วนะผม ฟเรนติโนกระโดดไปแล้วก็ ให้เทลยิง stun นะผม แล้วก็ใช้รอเรียวเป็นตัวรูดเสริม damage นะครับ
Battle is life.
นอร์แมน carry นะผม เดมิกอสครับยิงปื๊บ สลับย้อนมานะผมยิง stun ไป3ตัวนะครับ ฟเรนติโนแทงตูดแต่ว่าฮายาเตะยังรูดอยู่นะผมโอ้โห ฟเรนติโน2ดาวอีกแล้วอลิสครับผม2ดาว มาทีหลัง2ดาวซะแล้วนะอลิสครับฟลอเรนติโนมาตั้งแต่ต้นเกมนะผมหายหัวไปไหนหมดนะ Element Demigod นะผม จะเอาช้างลงไหมไม่มีตัดเลือดแบบนี้นะครับ อาศัยตัดตัวให้ได้เยอะที่สุดนะผมกันแตกครับผม เทลเราไปจุดติใหม่แล้วนะครับ โอ้โหตัวเขายังแข็งนะผม มี รอเรียวช่วยรูดเสริมนะครับ เอนเน็ตของเขาก็ช่วยฮิวสวน เสมอไปเสมอได้ไหม ไม่มีตัดเลือดนะผม18งานหยาบแล้วนะผมรอบที่15นะผมคะแนนเหลือ27นะครับ
Huh? No matter how strong
จะรอดไหมแบบนี้นะผม
blown away. Phew.
น่าจะยืนได้อีกไม่น่าจะเกิน2 turn นะผมถ้าจะเป็นแบบนี้นะครับ ปัญหาก็คือต้องรีบหาเทนให้ได้นะผมเวลาเวล8นะครับ มาลุ้น item กันนะผม จะได้สมุดเขียวหรือตัดเลือดบ้างไหมนะครับ ขอตัดเลือดนะผม ได้อะไรนะผมลุ้นนะครับ เสียเวลามานะผมโอเคครับผมเราได้4
Magic pervades everything.
ซับแล้วครับตอนนี้
Water is the origin of all life.
This is the source of all powers.
จัดไปก่อน4 ซับนะผม 2 elf ครับ เท นมาพอดีนะผมเฟรนติโนออกไปครับปึ๊บ
Justice reigns supreme. Knights, to me!
บัตรอัพดาวแจมครับผมเทนมาคือเก่งเลยนะผม เทนจะช่วยให้เรากลับมาได้หรือเปล่านะผม
Someone help me with this wind!
จะกลับมาได้ไหมนะผมถ้าแพ้ก็ไม่น่าเกิน2 turn นะผมโอ้โหเจอเซนนะครับ ยิงครับผม เทนฟาดไปหนึ่งที เก็บแนวหลังไปได้นะผม เจอยอนนะผมยังติดย้อนอยู่นะครับ หิวสวนขึ้นมาได้หน่อยหนึ่งนะผม4 รุม 1เหลือยอนตัวเดียว ได้เวลาแก้ตัวแล้วนะครับ
Battle is life.
ตบที่2ได้นะผม เทนมาได้ทันเวลานะผมมาช่วยชีวิตได้ทันนะผม พลังงานไปครับผม น่าจะดีสุดแล้วนะครับ เพต้านะผมเทลอีก1ตัวครับ
The universe unfolds around me.
รีบขึ้นเลเวล9ให้ไวนะผม จะอยู่ถึงหรือเปล่านะผม
I will see my destiny to the end.
แต่ว่าเทนมาแล้วก็ น่าจะดีขึ้นกว่าเดิมนะผม ใช้เป็นเทล2ตัวครับ Element Fallen นะผม เทน ฟาดไปหนึ่งที่ จิกซี่ไปเก็บแนวหลังได้นะผม ทางครับฟาดหนึ่งที่ เทนติดกองซ้าย ฟาดไปหนึ่งที ตอนนี้แตกไปแล้ว1บ้านนะผม ถ้าเทนไม่มาเราก็น่าจะแตกไปแล้วนะครับ เทล2 ดาวแจมครับ
The door to another dimension.
เทลอีก1ตัวเอ็นเน็ตครับผม
The universe unfolds around me.
เทล2ดาวนะผม
I will see my destiny to the end.
จัดไป2ตัว ครับ
The hunger never ceases.
เอาเพต้าลงมาเสริมเป็น3 เมตรนะผม เดมิกอตลูกครึ่งเดมอนฮันเตอร์ครับยิงครับผมมา เอามาไม่สตันเฉยนะเป่าปื๊บ ยิง โหยิงตอนแรกมาไม่สตันนะมาไม่มีทรอยนะเมื่อกี้นะ ไหวไหม ฟาดไปมาตายครับผมแจมปื๊บ ตบที่หนึ่งได้นะผม ลบไป27นะครับที่หนึ่ง ถึงเวลาทวงคืนความเป็นธรรมแล้วนะผม จากที่เราโดนกระทำมาตั้งแต่ต้นเกมนะผม
Gonna get my science on.
ตัวไม่ออก อัพครับผมไม่ออกรีบอัพขึ้นเลเวล9ให้ไวครับ
Gonna get my science on.
รีบอัพเลยครับผมจะได้ขึ้นเป็น2 Fallen ครับผม
Here comes the X-Man.
ตั้งแต่ได้เทรนมายังไม่แพ้นะผม เซนอีกแล้ว เทรนฟาดนะผมหนึ่งทีครับผมหายหมดเลยนะครับ ฟาดทีเดียวหายหมดกระดานจุกๆครับผม
I can bench press 40 gold bars.
ตัวละคร โอเมนมานะผม
Grow up, grow strong.
ลุ้นไอเทมกันต่อนะผมอยากได้ตัดเลือดนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่5บ้านสุดท้ายนะผมรอบที่20นะผม เรารอดมาถึงรอบนี้ได้นะครับเกือบจะแตกไปแล้ว ขอตัดเลือดได้ไหม อ๋อดีแหลกมานะผมแจมครับผมตอนนี้ เรารอแค่ตัวมาให้ครบนะผม ทอยนะครับ ทอยต้องให้เทนไปนะผม เพต้าใครจะเอาไก่อาไปครับผมจะได้ยินเปล่านานๆหน่อยนะครับ
Are watching over me.
เราหาลิเลียน่า มาลงครับผม
I will see my destiny to the end.
จัดเชียวไปก่อน2ตัวนะครับ ช่วยกันยิงซ้ายขวา ดีแลก
The door to another dimension opens now!
ไม่ได้ใช้นะผมดีแลกเราใช้เซฟิล่านะครับ เจอเดมิกอสนะผม เป่าปื๊บ
I rule over all
อ้าวเทนเราทำไมไม่อยู่ฝั่งซ้าย บานเนตน่าจะแตกครับ ฟอนเจโน่ ปื๊บเรียบร้อยกำจัดไปได้หนึ่งบ้าน หาลิเลน่ามาลงนะผมจะได้ครบเป็นคอมโบนะผมตัดเลือดนะครับ ตัดเลือดก็ให้เป็นคิกซี่ไปนะครับ เพราะว่าเพต้าเราไม่ได้เป่านะผมแต่คิกซี่ได้ skill เลยนะผม เพต้าหนึ่งตัว
I will stop at nothing.
ดาซี่ครับ
The door to another dimension
ลิเลน่าอยู่ไหน
now!
เพต้า2ดาวครับผม
Gonna get my science on!
ขยับตัวไม่ได้นะผมหมากหลังไม่เต็มกระดานนะครับ เจอ Element Fallen นะผม ยิงซ้ายขวา เทนฟาดไปหนึ่งทีนะผมช่วยลดเลือดนะฟาดหนึ่งทีครับ นาคอส ยังเดือดนาคอสเทน ฟาดหนึ่งทีเอ้ย2-1เพต้าตอดโยนะผมฟาดหนึ่งที
Life, such a precious, delicate little thing.
อ้าว เมื่อกี้ผมลืมล็อก
Justice.
ลิเลียน่านะ ไม่เป็นไรครับผมค่อยหาใหม่นะครับ
Ghost Walker.
มาลงมาก็ให้เตรียมกระดานก่อนนะผม
Magic pervades everything.
เพต้าเราเอา2ดาวไปก่อนครับผม ลงลิเลียน่าก็จะช่วยใบได้ครับผมใบ ถือว่าดีเลยนะครับ เจออะไรครับผม เจอ Demon Hunter นะผม3 Demigod ครับผม โอ้โหม้าเขาตึงครับ แต่ว่าเทนยืนค้ำไม่อยู่นะผมฟาดหนึ่งที อ้าวม้าตายเสยนะผม ไม่น่าเชื่อว่าจะเอาม้าลงนะครับ
Such a precious, Delicate little thing.
Magic pervades everything.
หาลิเลน่าครับโอเคครับผมมาพอดีนะผม
The door to another dimension opened.
และแล้วเราก็ครบ combo นะผม
Don't worry. Go on. Amuse me.
ลิเลน่ามานะครับ มาช่วยใบฝ่ายตรงข้ามนะผม เทนในหนึ่งตัวครับ
Justice reigns supreme.
แอนเน็ตขาดตัวเดียวไม่ออกนะผม อาจจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะผม เป่าไปทางขวานะผมฟาดหนึ่งทีครับ ฟาดหนึ่งทีเหลือมาตัวเดียวนะผม ตัวละครเราเหลือครบทั้ง10ตัวนะผมไม่น่าเชื่อนะผมมา เหลือมาตัวเดียวครับผม10 รวม 1ครับผม ฟาดหนึ่งทีเรียบร้อย จบแบบสวยงามตัวละครเหลือครบทั้ง10ตัวนะผม Fallen ซับ elf นะผม -43จบแบบสวยงามครับผม ขอบคุณทุกการรับชมครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ4 ซับ2 elf 2 Fallen ครับเทนฟาดหมดไม่สนหลานใครถึงจัด